ความน่ารักของน้องเนาะทุกคน ซาวเสร็จอ่ะเขาจะต้องมาเซ็นอะไรให้พี่ๆนะ เขาน่ารักมากรับของกับพี่ๆจับไม้จับมือมันมันเป็นความใกล้ชิดของของนุกปายที่เขาทำแบบนี้ตลอดกับ เอฟ ซี แล้วมันมีความรู้สึกว่าด้วยเราเป็น เอฟ ซี อ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราเข้าถึงศิลปินของเราได้ง่ายอ่ะอืมเหมือนที่พี่เจี๊ยบบอกอ่ะ ไม่รู้ว่า อีกเมื่อไหร่ที่เราจะ น้องจะเป็นแบบนี้กับเราหมายถึงว่าถ้าเขาโด่งดังมากๆเราอาจจะเข้าใกล้เขาน้องเข้าใกล้น้องเขาไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่บุ๋มเชื่อว่า ทั้งนุกทั้งปายอ่ะเขาจะเป็นยังไงจะดังโด่งดังแค่ไหนเขาก็เหมือนเดิมนะ อืม เหมือนเหมือนเดิมของเขาอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวกินส้มตำข้างถนนกิน ของเซเว่นกินข้าวเซเว่นปูเสื่อหรือนั่งพื้นกินข้าวเหมือนเดิมของเขา ความน่ารักของเขาเนาะ นี่คือความเป็นธรรมชาติของนุ๊กปายแล้วความแบบติดดินของเขาอะ น่ารักเขาน่ารักมากทุกคนเขาน่ารักมากน่ารักจริงๆทั้งนุกทั้งปายเลยความนี่แหละคือนุกปาย เขาแบบเข้าถึงได้ง่ายอ่ะ อืมน่ารักไปซาวไม่มีเอ่อไม่มีนักร้องที่ไหนเขาทำกันแบบนี้นะทุกคนไปซาวให้เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย บางบางที่เขาจะไม่ไปซาวเลยเขาจะให้นักดนตรีซาวให้แต่นุกปายเขาต้องมาซาว แล้วก็ให้พี่ๆเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักมากน่ารักจริงๆดูความน่ารักของน้อง
A H H H one T H A A A.
โอ้แล้วไม่เอาช้อนทิ้งอ่ะ ไปลูก ไม่เอาช้อนอะไร ช้อนอย่าบอกช้อนอะไรกว่าไอติม
เราก็ไม่รู้
นี่ได้ตัวนี้
มันจะแตก
วันเกิดน้องไปแต่วันน้องไป เก้าสองแปด
คนกรุงเทพแต่ย้ายมาอยู่นี่
ชิมเลยเอาไปชิม จ้า มามีไม่มาเหรอจ๊ะไปรอน้องที่ท่าเรือ แม่จีขอบคุณนะครับเจอกันนะครับ แคมฟินคืออะไรครับ อ๋อ ได้ขอบคุณครับแต่ไม่กินแคมฟิน อะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณนะ ใครจะไปรู้จักแคมฟินขอบคุณนะครับ ใส่โอ้นี่เหรอ โอ้เท่เท่เท่เลยเท่เลย ดอกไม้กับแจกันหนึ่งร้อยบาท พอแล้ว ครับบ๊ายบายเจอกัน เจอกันสี่ทุ่ม น้องติ๊ก
หน้าจอข้างหน้าเหรอ
สีอะไร แม่สวัสดีครับเจอกันอะไรเอ่ย นี่อะไรลูก ชอบหรือเปล่า ลูกหัวป่ะ อ่าแบ่งกันแบ่งกันคนละตัวลูก รักเยอะ
ไป
บ๊ายบาย
ไปจ้ะ
เจ๊เจ๊คืออะไรอ่ะ
ไปจ้ะ
แม่สวัสดีครับ
แค่นี้เมียจากเชียงรายนะคะ
ตัวเล็กไหนล่ะ
จบลืมจบลืมแล้วเนี่ยดีแล้วที่มาเขาบอกว่าคิดถึงมากๆแต่เขาไม่มีเวลา
ไม่เป็นไรเจอกัน มาแต่ตัวใหญ่เหรอ อุ้ย
แค่นี้เมียจากเชียงรายนะคะ
อร่อยอร่อยกว่า
อร่อยกว่าที่อื่นไหม
อร่อยกว่าที่อื่นเหรอ
ลองลองชิม
ได้ครับเจอกันนะครับรักนะครับแม่ขอบคุณครับเดี๋ยวไปกิน signature ครับยา
มีอะไรฝากถึงวันหนูคะ
ม่อมโหนอะไรจะ acting เยอะขนาดนั้นที่ไปให้สัมภาษณ์อ่ะ นะครับเจอกันครับ
กลับมาแล้วไป
มาเฉยเลยกลับแล้วเหรอ
กลับมานะ
น้องนี้ เดี๋ยวกลับไปทำงานต่อ เข้าวัดหรือเปล่า ดีครับทำงานก็ทำงานเจอกันครับ
เจอนะเนี่ย
แกสามเกอร์
ไปอยู่นี่หนึ่งคนแกงสามเกลือ
อ๋ออ๋อ
ไปแกงสามเกลืออยู่นี่หนึ่งคน
หนึ่ง
ไปแม่แปรฝากของที่หนึ่ง
แม่แพ้ไม่มา
ไปอย่าไปเรียนไป เจอกันนะไปสามลูก
เซ็นอะไรอ่ะเซ็นอะไรอ่ะ เซ็นอะไร เยอะไหม
ประมาณไม่เกินสิบ
ไม่เกินสิบก็
ยี่สิบ เอารอนะรอ
แดงแล้วเรียบร้อย
ว่าจากข้างในกันมาข้างนอก
ขอตังค์หน่อย Happy birthday
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานั่งไปพักเราอ่ะ ได้ลงไปหมดเลยจ้า